สวัสดีค่ะพี่น้องปองกกและพี่น้องปองไปวันนี้ก็มาพบกับช่องหมูบิว Channel ได้อีกแล้วนะคะวันนี้หมูบิวพาไปเบิ้งไปเบิ้งค่ะไปเบิ้งไปเบิ้ง หมา ขนมค่ะ บ่อยากให้แม่ไปทำงานไปไปติดตามกันเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิว Channel ด้วยนะคะ นี่เจ้าตัวโวยวายไม่ให้ไปขึ้นรถไปทำงานนะคะ นางฟอเลยว่าให้ไป ไม่ให้ไปทำงาน <laughs> นั่งลงเงียมองหน้าอีกนั่งลงมา น้องไปหน่อยแม่ นั่งรอ จีขึ้นรถไปเห็นงานนะพี่น้อง โอ้ น่ายงจานยังเลยเดี๋ยวซื้อไก่มาให้นะ โอ้ดูทำตา เดี๋ยวซื้อไก่มาให้นะ โอ้น่าสงสารโอเคโอเค <laughs> ลาลา นั่งนั่งถ่าเด้อพี่น้องว่าให้ขึ้นรถ เพิ่งเพิ่น แม่จะไปทำงานแล้ว เดี๋ยวมาหาเมื่อแรง